วันนี้เป็นการเปิดศูนย์ป้องกันอุทกภัย วาตภัย ดินโคลนถล่มของเทศบาลนครพิษณุโลกในช่วงฤดูฝน ซึ่งศูนย์นี้เราเปิดเป็นประจำทุกปี ก็เป็นการบูรณาการกันของหน่วยงานของเทศบาล ซึ่งจะดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนในเขต ในช่วงฤดูฝนนี้ว่ามีน้ำท่วมขัง มีวาตภัย มีดินโคลนถล่ม และมีน้ำท่วมตรงไหนบ้าง ศูนย์นี้ปฏิบัติการ 24 ชั่วโมง และมีเจ้าหน้าที่ประจำ มีเครื่องไม้เครื่องมือ และมีอุปกรณ์ในการที่จะให้พี่น้องประชาชนยืม มีทรายแจกถ้าหากน้ำท่วมขัง ก็จะเป็นศูนย์ที่บูรณาการการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ ในช่วงของฤดูฝนนี้ ตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์เร่งด่วนก็ 199 แล้วก็เบอร์ที่ใช้ประจำก็โทร 58000 ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ